ภาพที่เห็นอยู่ขณะนี้นะก็เป็นการ ลงน้ำยากันซึมนะคะกันน้ำซึมนะคะเข้าผิวงานพระพุทธผ่องมณีรัตนมงคลที่วันเข้าพรรษานะคะที่กำลังจะถึงนี้นะคะอาราธนาประดิษฐานที่หน้าโบสถ์ของวัดห้วยจันทร์นะคะตำบล โคกตูมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะ ตามภาพที่เห็นนะคะก็กำลัง ตกแต่งนะคะตกแต่ง พระพุทธผ่องมณีรัตนมงคลนะคะอาราธนาประดิษฐานโดยคุณผ่องพิษ มณีรพีพัฒน์นะคะถวาย พระพุทธปฏิมาปางลพบุรีนะคะเพื่อเป็นพุทธบูชาด้านหน้าโบสถ์ของวัดห้วยจันทร์ตำบลโคกตูมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนำภาพให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ